ถึงเวลาแล้ว ผมมีพี่อยู่ 1 ล้าน น้องน้ำเลเวล 30 ครบด้วย นี่ดู ปุ้ม คือมันตกเอา มันตกแล้ว อุ้ย ไม่รู้ แต่ผมรู้นะว่าผมมี <coughs> อันนี้อยู่ มาคุยตี อุ้ย 39 แล้ว เยี่ยม กูไปที่หมดเลย ไหน แต่ก่อนทำอะไรของเขา ใช่ไหม ไปดูว่าอากาศแค่ไหน อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับผู้ชม ทำนอกคลิปสั้น ผมจะเล่นแค่นี้เพื่อตาย ตัว โอเค ผมดูแล้วมีตัววาร์ป แล้วก็ตัวโล่ แล้วก็ตัวลดทอน ตัวโล่ โล่เยอะ นี่ น้ำ งานแล้วกันนะ กระจอก น้ำ ฟันดาบไม่มีอันนี้เท่าไหร่เลย เลเวล 1 แล้วกัน ตัวไม่โดนวาร์ป เอาแมวนี้มา เทียม ตัวไม่โดนลดทอน เซตนี้ไปดีไหม เฮ้ย ไม่ วันนี้ผมจะป่วยครับ ก็ต้องมาในคลิป ตัวล่างตัวฟองเยอะ ดู ว่าผมเสียดายพลังงานไหม เพราะว่าตอนนี้คือผมต้องนอนแล้ว แต่ว่าผมเสียดาย ผมไม่ได้เล่นช้าเลย ขณะผมมีน้องน้ำอยู่ ผมขอทำคลิปนี้เป็นคลิปบอกเลยว่าผมป่วย ก็ว่าไปเรื่อย นี่ผมทำคลิปเพื่อรีวิวน้องน้ำ อะไรนะ มิสุริลิน ชื่อนี่แปลกประหลาดเหลือเกิน เฮ้ย แต่ผมยิงไอ้ตัวนั้น ไม่ใช่ว่าซ้ำ แต่ว่าเอเลี่ยน เอเลี่ยนผมจะใช้งานไททันไม่เกิด ก็เห็นว่าไททันกระจอก ใช่ ก็ตอนแรกผมก็ว่าไททันโตอยู่ แต่เมื่อก่อนที่เอเลี่ยน เพราะว่ามันแบบไม่สามารถลุกได้ และไม่สามารถเจาะโล่ได้ ว่าท้ายๆ เนี่ย มันเหลือเป็นฮีโร่ได้ไง ก็แบบกระจอก เอาเบอร์ที่เกาะเจาะโล่ไม่เกาะขึ้นลง แต่ประมาณมีความว่าผมได้ หน้าตาเขาได้ ผมก็ไม่ตัดตัวให้ผมด้วย แต่ผมอยากปั้น ผมก็ไม่อยากว่าผมจะปั้นว่าผมอะไรว่าจะเลิกเลย แต่มันเก่งกว่า แล้วผมเนี่ยตีเวฟก็จริงแต่ตีเวฟไม่โดนเวฟ อันนี้ก็จริงแต่มีแค่ถึก นั่นแหละ คือเก่งกว่าตัวต่างหลายได้อยู่ คือสามารถไปสู้กับหลากหลายได้ แต่ผมไม่ค่อยใช้ ผมใช้เป็นตัวอื่นดีกว่า น้องน้ำดี อ่ะ เที่ยวมี ปุ้ม ไปกินทางเดี๋ยว โอ้ไม่ ไม่ได้ ผมโดนแล้ว แต่เพิ่มอีกเยอะ เอาไงดี เอาไงดี เพิ่ม เดี๋ยวก่อนจะหมดสนุกเลย เป็นไง ตึบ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  ตีรัวๆ โอ้โห สนุกเลย ปุ้ม ว้าว มีเงื่อนไขอะไรต่อไป เศษแร ซุปเปอร์แร อูเบอร์ไปหมดแล้ว พิเศษแร ซุปเปอร์แร นายมีเยอะ super rare ก็มีเยอะเฮ้ยส่วนใหญ่เป็นร่าง full form เนี่ย super rare ที่มันน่าใช้กับคินเคน มีตัวนี้ด้วยเลเวล30ทีมตุบคี นี่ มันดีขึ้น อันนี้คลิปสั้นผมขอปิดคลิปเพียงนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเถอะครับ บ๊าย นี่แต่ก่อนปิดคลิปผมขอ เรื่องเกี่ยวกับน้องน้ำแล้วกัน ไม่ใช่การรีวิวนะ เบอร์ น้องน้ำร่างที่หนึ่งเนี่ยจะเก่งไอเลี่ยน จะตี slow ตี knockback บล็อกตัวบล็อกวาร์ปแล้วก็ไม่โดนแล้วก็ตีแบบ area สองนี่คือเก่งกับเอเลี่ยนเหมือนเดิม slow ถึก ตี knockback ต่อโล่ ตีวาร์กแล้วก็ยืนที่ ทั้งสามเนี่ยจะเหมือนกันเลย เจ้าแห่งน้ำผู้ส่งคลื่นชะ รอ ชะล้างสร้างความบริสุทธิ์ให้โลกมนุษย์ปราศจาก มารร้าย พัดพา บาดีให้หายไป นี่กระแทกกลับและอึดกับศัตรูเอเลี่ยนน่าจะถึกกว่า แต่ว่าร่างหินผมไม่อยากปั้นเพราะว่านี่ครับ ร่างหนึ่งตี wave ไม่โดน wave อะไรเนี่ยบล็อกวาร์ปโจมตี area ยิงเอเลี่ยนถึก อึด ถ้ามันได้ก็ดีอยู่นะอึดแต่แบบ ผมไม่ชอบตัวนี้นะคือ เหมือนตัวเสือจะตายเพราะแบบ คือผมว่าตัวเอเลี่ยนอะฝั่งตัวตีแรงมาก เพราะน้องหินอะแทงไม่น่าจะได้ ตัวตีน่าจะตายเพราะว่า เลือดก็น้อยอยู่นะ นี่คือ100%นะคือผมเชื่อมั่นใน knockback อันนี้ก็อึดเหมือนกันนะ ผมเชื่อมั่นใน knockback และ slow มากผมเชื่อมั่นใน knockback นะ นี่หน้า ดูดิ เฮ้ยแต่อูเบอร์ผมเพิ่งมีร่าง full form แค่ตัวเดียวแหละ ตัวอื่นเฮ้ยแต่ โล่งไงเพราะมัน น้องน้ำตัวเดียวไงที่มี ที่ น้ำ full form อยากดูคลังแมวที่ ขอดูหน่อยสิว่าตอนนี้ นี่เป็นไงบ้าง ตั้งเป็นตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรไหนแล้ว คือไม่มีอะไรใช้ ผู้ใช้ประมาณ 2,000 บาทแล้ว เหรียญตา 19 เหรียญ เวลาเล่น อู้ เดี๋ยว 151 3 ชั่วโมงเลยเหรอ นานนะ 8 นาที คู่มือแมว มีแมวทั้งหมด 141 ตัว เย้ แต่ผมเจอศัตรูประมาณนะ 235 ตัว เฮ้ย เดี๋ยว ผมเจอศัตรูมากกว่าแมวตัวเองเหรอ คิดว่าผมไม่ค่อยเจอแมว แต่ผมเจอศัตรูมากกว่าผม เอาจริงดิ ผมเจอเยอะมาก ดูสิ ดูตัวศัตรูพวกนี้สิ ผมเคยเจอมาเยอะเหลือเกินนะ เฮ้ย แต่ผมเคยเจอกับปักด้วย โดโด้ก็เคยเจอ ตระกูลแมวข้างเจอมา โอ้โห เจอมาก เฮีย ตรงนี้เยอะหมดเลย โอ้ หมด เจอหมดเลย คิดว่าไหนเป็นศัตรูน่ากลัวสุดนะ เนี่ย ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ หาแป๊บ คิดว่าไม่น่าจะผ่านได้ น่าจะเป็น นี่ครับ ตีเซิร์ก พวกผมไม่คิดนะ เราจะให้ผู้ชมดู ตัวเซิร์กผม พวกผมมีไหม เนี่ย ตัวหลบเซิร์ก เซิร์ก ไม่มี นั่นแหละ ผมไม่อยากสู้กับแบบ เพราะว่าผมไม่มีตัวหลบเซิร์ก ผมมีตัวให้โดนลดทอนสองตัว ก็มีสองตัว คือแนวดาวเทียมกับไพพายแซด ตัวที่ไม่โดนหยุดเวลาของผมก็จะมี <coughs> มันก็หารร้อยสมอง แล้วก็โคนอส สโล เอาเทียม ช้างอาหาร เทรัน เรนเดียร์ ตะแป๊ก นั่นผมรักสมอง เออ โดนเวฟ สามตัว หลบเซฟไม่มี อันนี้ก็ไม่มี แฮกวาร์ปมีหนึ่ง สอง สี่ตัว ไม่โดนสาป ไม่มี โดนพิษไม่มีละ ไม่มี ไม่โดนพิษ ไม่โดนสาป ไม่โดนระเบิด ไม่โดนระเบิด แล้วก็ไม่มีตัวหลบโหมกระหน่ำ ที่เหลือผมมีหมด ว้าว แต่ผมก็ไม่มีหลายตัวเหมือนกันนะ อยากมีเหมือนกันอะ ขอปิดคลิปแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครับ บ๊ายบาย เย้